สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป.6 ทุกคน ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้กันต่อในเรื่องของโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขายนะคะ โดยใช้แบบฝึกหัด 4.4 หน้า 118 ข้อ 3 และข้อ 4 ค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านโจทย์ไปพร้อมๆกันเลยนะคะเด็กๆ ร้านค้าติดราคาไฟฉายกระบอกหนึ่ง 950 บาท ขายให้ลูกค้า 608 บาท ร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ ขั้นที่ 1 นะคะ เราก็จะต้องหาส่วนลดที่เป็นบาทกันก่อนค่ะ ขั้นที่ 1 หาส่วนลดเป็นบาท เด็กๆอาจจะใช้คำว่าลดราคาเป็นบาทก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันค่ะ ส่วนลดเป็นบาทก็ให้เอาราคาที่ติดไว้ 950 บาทเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบออกราคาที่ขายให้ลูกค้านะคะ 608 บาท จะได้ว่าส่วนลดเป็นเท่าไหร่เอ่ย 0 ลบออก 8 ไม่ได้ต้องยืม 5 นะคะ 5 เหลือ 4 นี้ได้ออกมาเป็น 10 10 ลบออก 8 เหลือ 2 4 ลบออก 0 เหลือ 4 9 ลบออก 6 เหลือ 3 แสดงว่าส่วนลดเป็นบาทคือ 342 บาท แล้วเราก็มาหาส่วนลดที่เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าโจทย์ถามว่าร้านค้าลดราคากี่เปอร์เซ็นต์ ต้องหาส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ขั้นที่ 2 หาส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ เราจะใช้สูตรในทำนองเดียวกันกับหน้าที่แล้วนะคะ ก็คือเอาตัวเลขจากขั้นตอนที่ 1 ที่เราคิดได้ คูณ 100 หารด้วยราคาเดิมหรือว่าราคาที่ติดไว้นะคะ 905 แล้วก็คิดเลขเลยค่ะ ตัด 0 342 คูณ 10 แล้วหารด้วย 95 เด็กๆอาจจะเอาแม่ 5 ตัดทอนตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ 5 2 10 5 1 5 เหลือ 45 5 9 45 จะเหลือแค่เอา 342 แล้วหารด้วย 19 ครูฝ้ายจะใช้พื้นที่เล็กๆตรงนี้นะคะ ในการตั้งหาร 342 หารด้วย 19 19 1 19 19 2 38 มันจะเกิน เราเลือก 19 1 เอาไว้ให้ตรงกับเลข 4 นะคะ ได้ 19 ลบกันเหลือ 14 ลบออก 9 เหลือ 5 3 ถูกยืมนะคะ เหลือแค่ 2 2 ลบออก 1 เหลือ 1 ดึง 2 ลงมาเป็น 152 19 คูณกับอะไรได้ 152 ดูง่ายๆ ดูตัวลงท้ายนะคะ ว่าเลข 9 คูณอะไรลงท้ายด้วยเลข 2 ก็คือคูณ 8 ได้ 72 นะคะ เราก็เอา 19 คูณ 8 จะได้ 152 ไหม เราก็มาคูณเลย 9 8 72 ใส่ 2 ทด 7 1 คูณ 8 ได้ 8 บวก 7 เป็น 15 พอดีเลย เห็นไหมคะ ลบเหลือ 0 คำตอบก็คือ 18 ก็หมายความว่า อย่าลืมมีคูณ 2 ตรงนี้ด้วย อันนี้เมื่อกี้เราตัดได้ 18 แล้วเนาะ 18 เอาคูณ 2 ตัวนี้ที่เราตัดไว้ 18 คูณ 2 ก็ 36 นะคะ เลข 2 ตัวเล็กๆตรงนี้เกือบลืม จากนั้นเราก็สรุปคำตอบได้เลยว่า ร้านค้า ลดราคา 36% แบบนี้ค่ะ หรือใครจะเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้นะคะ ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์เด็กๆก็ขั้นตอนที่2ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ อันนี้เนาะ แบ่ง2ช่อง แบ่ง4ช่องนะคะ 2บรรทัด ซ้ายขวา แล้วก็โจทย์ถามหาลดราคาเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ลดราคาไว้ทางขวา สิ่งที่อยากรู้เราจะเอาไว้ขวามือ สิ่งที่รู้แล้วเราจะเอาไว้ซ้ายมือนะคะ ก็คือติดราคา ถ้าเป็นเรื่องของกำไรขาดทุนเราจะใช้คำว่าทุน แล้วก็ตรงฝั่งขวาคือกำไรหรือขาดทุนนะคะ แต่ถ้าเป็นการลดราคา เราจะเขียนคำว่าลดราคาแล้วก็ติดราคาค่ะ ติดราคาไว้ 950 บาท ลดราคาให้อยู่ 342 บาท ถ้าติดราคา 100 การจะหาราคาที่เป็นส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นร้อยละ ต้องเทียบให้ซ้ายมือตัวแถวล่างเนี่ยเป็น 100 เสมอนะคะ เอา 100 คูณขวา หารด้วยซ้าย ก็จะออกมาได้ตัวเลขในแนวเดียวกันกับขั้นตอนที่ 2 ของเราเลย เพียงแต่สลับที่ 100 กับ 342 เท่านั้น ความหมายเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนด้วย 950 ได้ออกมาก็จะเท่าเดิมนะคะ 36 เหมือนกันค่ะ แบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในข้อที่ 4 เลยนะคะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ ร้านค้าติดราคาโคมไฟ 3,800 บาท ขายให้ลูกค้า 2,850 บาท ร้านค้าลดราคาร้อยละเท่าใด แนวเดียวกันกับข้อ 3 เลยค่ะ เราก็ต้องหาขั้นตอนที่ 1 ก่อน ขั้นที่ 1 หาส่วนลดเป็นบาทก่อนนะคะ หาส่วนลดเป็นบาท เท่ากับ ก็เอาราคาที่ติดไว้เนี่ย 3,800 ลบด้วยราคาที่เขาขายให้ลูกค้าค่ะ เอา 3,800 ลบออก 2,850 ได้กี่บาทคะ ช่วยกันคิดเลขนะ 0 ลบออก 0 ได้ 0 0 ลบออก 5 ไม่ได้ต้องยืม นี่ได้ 10 10 ลบออก 5 เหลือ 5 อันนี้ถูกยืมไปเหลือ 7 7 ลบออก 8 ไม่ได้ต้องไปยืม 3,000 นะคะ 3,000 จะเหลือแค่ 2 นี่เลข 2 นะ ยืมมาจะได้ 17 17 ลบออก 8 เหลือ 9 2 ลบออก 2 ก็ 0 แสดงว่าส่วนลดเป็นบาทคือ 950 บาท เรามาหาส่วนลดเป็นร้อยละกันค่ะ ขั้นที่ 2 หาส่วนลดเป็นร้อยละ เท่ากับ นำส่วนลดเป็นบาท ตั้งไว้คูณกับ 100 แล้วหารด้วยราคาเดิมที่ติดไว้ตอนแรกก็คือ 3,800 ตัด 0 ได้ไป 2 คู่นะคะ เหลือแค่ตัวบนคือ 950 คูณ 1 แล้วก็ส่วนด้วย 38 เราตั้งหารก็ได้ค่ะ ใช้พื้นที่เล็กๆตรงนี้ในการตั้งหารค่ะ ทำไปด้วยกันเลยนะคะเด็กๆ 950 หารด้วย 38 38 คูณ 1 ได้ 38 38 คูณ 2 ได้ 76 ได้ใกล้ 95 แล้วก็ไม่เกินด้วย เลือกคูณ 2 นะคะ ได้ 76 ลบกัน 15 ลบออก 6 เหลือ 9 9 ถูกยืมไป เหลือแค่ 8 8 ลบออก 7 เหลือ 1 นะคะ ดึง 0 ลงมาได้ 190 38 คูณกับอะไรได้ 190 ให้ดูตัวลงท้ายก็ได้ว่า 8 คูณอะไรลงท้ายด้วย 0 ก็คูณ 5 นะคะ 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 3 5 15 บวกตัวทด 4 เป็น 19 พอดีเลย 190 นะคะ จะได้ว่า ผลหารคือ 25 ก็หมายความว่าสรุปคำตอบเลยค่ะ ร้านค้า ลดราคา ร้อยละ 25 นั่นเองค่ะ ถ้าใครจะคิดแบบบัญญัติไตรยางศ์ก็มาตรงนี้เลย แบ่งช่องนะคะ เป็น 4 ช่อง กากบาทแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็เอาสิ่งที่อยากรู้ไว้ทางขวามือ อยากรู้ ลดราคาหรือว่าส่วนลดนั่นเองค่ะ ลดราคา แล้วก็ติดราคา ไว้ทางซ้าย อันนี้รู้แล้ว ติดราคา 3,800 อันนี้สิ่งที่โจทย์บอก ลดราคาได้จากขั้นตอนที่ 1 950 เราต้องฟิกตรงนี้ไว้ว่าติดราคา 100 เสมอนะคะ แล้วก็ คูณขวา หารด้วยซ้าย 3,800 แนวเดียวกันเลย เห็นไหมคะ ว่าเหมือนกันกับขั้นตอนที่ 2 เพียงแต่สลับที่ 100 กับ 950 นะคะ ความหมายเดียวกัน ได้ออกมาคือ 25 เหมือนกันค่ะ แบบนี้เนาะ อันนี้จะเจอบ่อยนะคะ ในข้อสอบหลายๆรูปแบบเลย เขาก็จะถามเรื่องของการหาส่วนลดเป็นร้อยละ หากำไรขาดทุนเป็นร้อยละ ซึ่งเราจะต้องคิด 2 ขั้นตอน คิดเป็นบาทออกมาก่อน แล้วก็มาเทียบบัญญัติไตรยางศ์เพื่อหาร้อยละ หรือจะใช้สูตรก็ได้นะคะ โอเค สำหรับแบบฝึกหัด 4.4 ครูฝ้ายก็ต้องขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ เดี๋ยวในคลิปต่อไปมาเรียนรู้กันต่อในแบบฝึกหัด 4.5 นะคะ สวัสดีค่ะ